ยังครับ
ไปบอกใครก่อน เอาแล้วบอกยังแล้วบอกยังไงนี่ รู้เรื่องไหม
เอาประตูไปด้วย
แล้วก็มาปิดประตูอีกโอ้
แอร์ออกมาแล้ว
ปิดประตู
พี่พาหน่อยนะเป็น
แล้วก็เปิดประตูไว้อีก
ให้สั่งครับพี่เปิดมา ทางไหน
นั่งตรงนั้นแหละ อ่ะมาครบยังปห้ามีสองคนใช่ไหมปสามมีกี่คนนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แตงกวา
ไม่รู้ครูมา เจ็ดคน
หกคน
เจ็ดคนครับ
เจ็ดอ่ะปสี่มีกี่คน นิวนับ เจ็ดปห้ามีสองปหกมีหนึ่ง
ปสองมีสอง
ปสองมี มีสามเอาให้เอาไม่รวมสิเท่าไหร่
เออตึงตึงตึง
ไปหาหน้ามาทางนี้ เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอ้าว
บายบายบาย
พี่ปหกรุ่นนี้เรามีแค่คนเดียว เรามีแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พี่เขาจะไป สบาย ที่พี่จะไปสบาย เออจะไปที่ชอบที่ชอบ
ไปอยู่ภพภูมิที่ดีค่ะครู
สู่ภพภูมิที่ดี เออเอาเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะให้พี่เต็งหนึ่ง พูดความรู้สึกของตัวเองหน่อยอยู่มานี่กี่ปีเฮ้ยไม่มีก็ไปเลยถ้างั้นไม่ต้องเป็นอะไรเลยมันต้องมีสิไม่มีได้ไงอยู่นี่มาหกปี หกหรือเก้าปี อนุบาลด้วยป่ะ เหรอเออเข้ามาทำไม เอออ่าเดี๋ยวให้พี่เต็งหนึ่งพูดสองนาที ห้ามต่ำกว่าสองนาที พูดความรู้สึกตัวเองที่อยู่ที่นี่ที่อยู่วงผักที่โรงเรียนเทศบาลสี่ นะครับพูดให้น้องฟังอย่าพูดมั่วนะอย่าพูดเล่นนะพูดออกมาด้วยความจริงใจด้วยความ นี่น้องๆฟังนะครับเดี๋ยวน้องๆจะได้พูดให้พี่เต็งหนึ่งด้วยนะ นะครับอ้าวพี่เต็งหนึ่งยืน ยืนอ่าไปยืนตรงโน้นยืนตรงโน้นอ่า หันหน้าหาน้องหันหน้าหาน้อง โอ้พูดซึ้งมากเลยน้ำตาไหล อ่าสองนาทีสองนาทีพูดในเรื่องที่ดีๆพูดในเรื่องที่ ที่อยากจะบอก ไหนๆก็จะไปแล้วอ้าว
ไปสบ อย่า
สบาย
โอ้ยยังไม่ได้คิดเลยเลย
มองตาแล้วน้องมองตาน้อง
สวัสดีครับน้องๆ มีการก่อน พูดอะไรแบบ
นึกก่อน
นึกไม่ออก มันจะหมดเวลาก็เพราะไม่ได้พูดนี่แหละไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวอัญชันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า พี่กำลังทำสมาธิอยู่
ก็อยู่ที่นี่มาหกปีแล้วครับ ก็ อยู่ที่นี่มีวงผักแล้วก็ โมโจ
เป็นไรอะ พี่เหรอ
ไม่ครับ
เอ้า ไม่ใช่ครูนะ
อย่าเคาะอย่าเคาะไมค์อย่าเคาะไมค์ พูดเลย
ผมรู้สึกดีใจที่ได้มาโรงเรียนนี้
มีอะไรจะบอกน้องมีอะไรจะบอกน้อง
มีอะไรจะบอก
ครับไข่มุกพาหนูตลกครับ
ไอ้มุกพาตลก
ครับ
เอาพูดไปพูดไป
อย่ามองหน้าพี่ไข่มุกสิ
เออ มองผ่านมองผ่าน มองผ่านมองผ่านมองผ่าน อ่ะบอกน้องมีอะไรจะบอกน้อง
หลับตาพูด หลับตาพูด
หลับตาพูดก็ได้เอาไม่เห็นไข่มุก
หรือว่าการหายใจพูดก็ได้นะ
พูดในใจ
ไม่อยู่
ฝากบอกฝากน้องฝากบอกน้องอะไรฝากบอกน้อง
ขอให้น้องตั้งใจเรียน
เอาก็บอกสิบอกสิ
พูดออกมาแล้วพูด พูด เออใครหมอน เออ ลงมาจากไมค์ นึกยากเลยขนาดนั้น มีแต่สิ่ง
ฮะ
หายใจแบบ
เอาหน่อยเอาคุยสักหน่อยเอาสักหน่อยเอาสักสามคำเอา สักสามคำ
อยู่อยู่ในวงผักสนุกมากครับ ได้
ตลก
วงผักไปที่แบบหลายที่ครับ
เอาหนึ่งคำแล้วต่อไปคำที่สอง
ไปไป ขอให้น้องเรียนเก่งๆนะ พากันไปกัน พูดเยอะขนาดนี้เนี่ย เล่นไหมสิละ
ฝากฝากน้องฝากน้องฝากบอกน้องๆทำยังไง
ไม่ออก
ฮะ
ก็พูดมาสิ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่าผมมือพี่หนึ่งเต็งหนึ่งหน่อย
อ๋อ
รุ่นนี้ก็จะมีคนเดียวเหลือคนเดียว ใครที่รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาความดี รักษาความดีไว้ในตัวได้ก็จะอยู่วงผักได้ยาวๆใครที่รักษาไม่ได้ก็จะกระเด็นออกไปทำอย่างอื่นก็ไปอย่างนี้ ครับก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดา นะครับ ขึ้นป หกมาคุณครูก็จะเริ่มปล่อยเริ่มปล่อยให้ไปเตรียมสอบไปทำโน่นทำนี่ นะ ก็จะให้โอกาสน้องๆขึ้นมาทดแทน ครับอ่ะวันนี้ครูจะ ผูกแขนผูกแขน
แขนพี่เต็ง
ผูกแขนพี่หนึ่งหนึ่ง
หนูจะผูกให้เลือดไม่ไหลเลยค่ะ
ในฐานะพี่หนึ่งหนึ่งไปสู่ที่ชอบที่ชอบ อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะได้ผูกเดี๋ยวทุกคนจะได้ผูก
ครูจะผูกให้หนูเหรอ ผูกแขนผูกไม่ต้องพูด
อันนี้ฝ้ายผูกแขนฝ้ายผูกแขนมาจาก
ไป
อเมริกาไม่มีฝ้ายผูกแขนมีที่ไหน
มาจาก
ฝ้ายผูกแขนมาจากพระธาตุพนม
อ๋อนวดมาจากหลวงปู่เข็ม หลวงปู่เข็มตะลุยไฟ ผูกไม่เป็น
เดี๋ยวจะแจกให้แล้วก็แบ่งกันนะครับ น่าจะต้องฉีกต้องแบ่งให้เส้นเล็กๆก็ได้
เราเส้นเล็กสีจากมัดคอเอาได้ไหม โอชิมัดคอได้
แขน
วันนี้พี่มัดคอแล้ว
เอาเหมือนกัน
เอาฉีกฉีกแบ่งกันให้มันเส้นเล็กๆให้ได้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องเส้นใหญ่ก็ได้นะครับ
มัดไม่เป็นผูกให้เพื่อนไปไหนเลย
อ่ะปสี่นิ้วนิ้วนิ้วปสี่
ตัวไหนได้เดี๋ยวพี่พี่ตัดออกเลย
ปสามแตงกวา
ปห้าปห้ามีปห้า
เชื่อพี่เลยลองลองมัด
แบ่งเพื่อน
พี่เป็นฟังยาก
อ่ะปห้าปสองอ่ะเมยแบ่งเพื่อน
เจ็บ เดี๋ยวมันมีสามไม่มันมีสามปสองเท่านี้พอไหมคะครู
สองคนก็คนละอัน
มันมีสามเส้น
อ่ะใครใครได้แล้วนี่เขาเรียกว่าขอด
ให้โอ
ม้วนม้วนม้วนให้เป็นปม
เอ้า
ให้มันตรงกลางเส้น
ได้ค่ะทำเป็น
อ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้
เป็น
ให้ได้ทุกคนก่อนนะ แบบนี้นะม้วนม้วนม้วน
ครูคะทำไมถึงได้หนาจัง
นี่พี่
ใครได้เส้นเล็ก
ครูคะได้แล้วค่ะมันก็จะ
มัดอันเนี้ย
เล็กไม่ใช่เส้นเล็ก
มัด
ครูคะทำไมเล็กใหญ่
กลมๆเหมือน
เออเนี่ยมัดกลมๆแบบนี้ มัดครึ่งหนึ่งมัดครึ่ง
เป็นไหม
มัดครึ่งหนึ่ง
มันเล็กมากเลยอะครูมันมองไม่เห็นเลยอะ
เออ
มันไง
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้เอาแบ่งเพื่อนไป
มันยังไงถูกไหม
แบ่งเพื่อนไปทางโน้นผู้ชายยังไม่ได้นะ
ถูกไหม
เออ
ได้
เรือบอก
ได้แล้วค่ะ
ใครยังไม่ได้ทำให้เป็นปมตรงกลางนะครับ กลางไม่กลางก็ประมาณกลางๆ
ของหนูไม่กลางเลยถ้าสามารถเลื่อนได้ไหมมันไม่กลางเลยอะ
อะไร
อ่ะเดี๋ยวเราจะผูกเรียงตั้งแต่อาวุโสลงมา ใครอาวุโสสุดในนี้
ครู
เออ
วัดอย่างนี้เหรอคะ
ครูจะผูกเป็นคนแรก
พูดฉันแกะฉันตบปาก
เสร็จแล้วก็พี่ปห้าพี่ปห้าเสร็จก็มาพี่ปสี่ปสามน้องลงไปถึงน้องตัวเล็กสุดปสอง
วัดได้นะครับ
ครับเอาตากล้องถ่ายรูปไหมตากล้อง
สวัสดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะ
มั่ว อย่ามั่ว
เลื่อน
อย่ามั่ว ไม่ใช่เรื่องทำโทษ
เอาคนแก่สุดค่ะครูนั่นแหละ
แย่
ครูแก่สุดละเนี่ย
มันเหลว มันเป็น บอกว่า
ตังค์ให้ด้วยตังโอ้
ตังตัง
ยร้อยหนึ่งอ่ะ
ตังนี้ให้ไปใช้เป็นทุนการศึกษาถึงปริญญาเอกเลยนะ
โอ้ เอาให้ไปแล้ว
นะ ปหนึ่ง
ทีละ
ป ปหนึ่งใช้หนึ่งบาท
ห้าสตางค์
ปสองใช้ลดลงไปเรื่อยจนถึงปเอก
สองบาท โอ้
สองบาท ชอบทำไปหนึ่งบาทนะพี่เอาเอาเม็ดเดียว
ฮะ
ไม่ต้องใช้
ทำพิธีทำพิธีอย่าให้มันสั่นคุณถ่ายรูปแบบสั่นตลอดเลย
หนึ่งบาทมสองยี่สิบห้าสตางค์
เคลื่อนไหวตลอดเลยใครแล้ววางไว้ก่อนคุณ
ไม่ต้องใช้เอาไปหยอดกระปุกใช้
ผูกที่หลังอยู่แล้วเออ
ป้าป้า
พี่ป้าพี่ป้ามหนึ่งหนึ่งบาทมสองยี่สิบห้าสตางค์
อ่ะ มามานั่งดีๆนั่งพับเพียบนั่งพับเพียบ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆปห้าก็จะได้นั่งพับเพียบ แม่สีบ้านแม่สีเรือนเหมือนผู้หญิง
มสามมสาม
อ่าเดี๋ยวพวกเราเอามือมาต่อแขนพี่เต็งหนึ่งไว้นี่จับเป็นต่อมาขยับเข้ามา
มากเลย กินไม่ดีไม่ดีดอบดอบดอบ
อ่าต่อไป
แต่ไม่อยากแต่ที่ก็ได้ก็แต่
ใครต่อพี่เต็งหนึ่งไม่ได้ก็ต่อต่อคนต่อไปต่อคนต่อไปอ่า
ไอ เจ๊ แต่ที่ก็ได้นะ
อ่าเอิบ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 เงียบไปเงียบเงียบเงียบเอา
เฮ้ย
ให้แบบนี้ให้แบบนี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าแปลว่าอะไร
เฮ้ย
สิ่งที่ไม่ดีอ่ะปัดออกไปจากตัวเองเอาสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวเอง
เอา เอาสิ่ง
ตั้งใจเรียนเรียนให้จบ
เร็วเร็ว
ทำเล่นนะทำเล่นนะปสามแก้ว
พี่
อย่าทำแบบฟุ้งซ่าน
เออ
แสดงการแสดง
ตั้งใจเรียน ไม่มีอะไรสบายไปกว่าการเรียนหรอกครับ ทุกคนเลย
อี
เห็นไหมมาเรียนมีแต่ความสนุกสบายไม่ต้องไปทำงาน
ทำงานเหนื่อยมาก
เดี๋ยวโตขึ้นก็จะรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนทำงาน
เฮ้ยจับไว้ใครไม่เรียนก็นั่นแหละ
นะครับ ใครไม่เรียนก็ทำงานหนักเพราะฉะนั้นการเรียนเป็นการนำไปสู่การทำงานที่
อย่าเล่น
เบาลงแล้วก็ความสบายในอนาคตนะตั้งใจเรียนกัน
อย่าลึกลับ
อ่ะเอายกมือไหว้สิเขาจะผูกแขนแล้วอ่า อ่าต่อไปผู้อาวุโส คนต่อมา
ทำยังไงนะ
ก็เลื่อนลงซ้ายขวาเลย
แล้วแต่เรานั่งดีๆนั่งดีๆโอ้ย
มัดไม่เป็น
เอาจับแขนต่อจับแขนต่อ จับแขนต่อคุณบิ๊กถ่ายรูปอะไรมุมหน่อย
จับเรียนจับเนี่ยรู้ไหมจับไปจะรู้ไม่ต้องจับ เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเอาสิ่งเลวๆออกไปแล้วก็จะตีหนูด้วยเข้าใจไหม
จับแขนต่อกันไปเออเป็นการส่งพลังให้กับพี่เต็งหนึ่งที่จะจบออกไปแล้ว
เวลาไม่ได้
อ่ะคิดคำพูดไว้ด้วยจะบอกพี่เขาอะไรคิดคำพูดไว้ด้วย
ตาฉันส่งไปได้ก็จะดีใจยิ่งกว่า
เออ
ดีใจเพราะว่า
อย่าขี้ดื้อนะระวังอย่าไปกวน
จะตีกันหนูด้วยเจ็บไหมรู้ไหม
บาทาใครนะว่าไปเอา
ราชาโจรสลัด
ต่อเป็นไรมือไปทางนี้
อี จังหวะ หนูไม่มีคำจะพูด
นะผู้อาวุโสคนต่อไป
เออไม่ใช่
ครับ
เราเหมือนที่หนูไม่ใช่
เอาแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ผูกเลยผูกเลย
แล้ว
ผูกเลยอ่าผูกเลยเออ
ลูกที่ใครไม่เป็นอ่ะ
เออไม่ใช่ใช่
มัดยังไง
มัดตรงเลือดไม่ไหลเลยนะมัดนิ้วแน่นๆเลย
แล้วบอกพี่เขาให้เรียนหนังสือตั้งใจเรียน
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียน
เออ
แล้วก็อย่าตีพวกหนูด้วย เจ็บรู้ไหม
โตขึ้นขอให้รวย
โตขึ้นขอให้ จนจน ไม่ได้เป็น
ๆมัดมัดมัดต้องมัดให้ได้ต้องมัดให้ได้
ก็มัดอีกชมหนึ่งอีกชมหนึ่ง
เออมัดอีกข้างเออ
สั้น
ก็เอาแบบนี้ก็ได้
เอ้ยให้เขามัดเรียนอยู่เฉยๆลงมือไว้
มันเป็นอธิษฐานตอนมันเป็น ใช่ไหมแบบ
โอ้ย
กี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไปไปไป
ต่อแขนไว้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 
ไม่มันสั้น
มันสั้นมันเท่ากันหมดนั่นแหละ
อะไร
ทำไมครูยังมัดได้
กูไม่อยากน้ำอ่ะ แต่มันล้างไม่ออก
มัดแน่นเกินมัดแน่นเกินพี่
เอาให้เลือดไปเดิน เราล้างตั้งนานแต่มันล้างไม่ออก
นี่ไง
เนี่ย
ตายไป
แต่งงาน
ตายกัน
เอาไปอะไร อะไร
ไม่เอา
โอ้ยค่ะเอ้ย
อ้าวยกมือไหว้ด้วยเวลามัดเสร็จมาต่อ
โอ้ยยา
อ้าวใคร หลบหลบไปทางนี้หลบมาข้างหลัง
หนูมันไม่เป็น
อ้าวผู้อาวุโสคนต่อไปคือใคร
พี่นิว พี่นิวค่ะ
อ้าว
มัน
ปสี่อ่ะได้ทุกคน
พี่ฟ้าผูกเป็น
ปสี่เท่ากันทุกคนอ่ะอ้าวปสี่ไล่มาเลยตั้งดีๆ
เอ๊ะ มัดไม่เป็น หนูจะให้คำอธิษฐานเด็ดๆเลยค่ะ
เอออย่าไปมัด อ้าวคนอื่นคนอื่นต่อแขนคนอื่นต่อแขน
ขอให้
คนอื่นต่อแขน
อยาก
เออ
โอ้ยเกินเลย
คุณบิ๊กถ่ายรูปไว้ทุกคนถ่ายครบทุกคน ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมเอากว้างๆไว้
โอ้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 น้องฟ้าเป็นไร
อ่าคนต่อไปใครใครผูกเสร็จแล้วก็ไปต่อข้างหลังแล้วก็
อาขอทานหน่อยจ้า
ต่อแขนกัน ยกมือไหว้
ไอ้ไอ้
ก่อนเอออวยพรให้
อายุวันโนกะเลเตเต
มั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
แล้วน่าฟีบ้ากัน
มั่วไม่ใช่เรื่องมั่วนะ ไม่ใช่เรื่องมั่วนะ
พี่ไม่ออก
อ่าคนต่อไปปสี่ก่อน
หัว
โอ้ มันแค้นเลยเนี่ยมันแค้นที่อะไรอ่ะ
ของแท้
ของจริง
อ่ะต่อแขนต่อแขนต่อแขนไว้ต่อแขนไว้
เลิกแข่งขันนะเถอะ
ไปไป
ไปไปเอาไปไปออกไป
ไปไหนก็ไป
เอาไป
ใจเย็นเดี๋ยวมันแน่นเกินเนาะ
เธอดูหน้าบังเบ
ไปไป
ปอด
เอาถ่ายรูป
ทำเบา
ถ่ายรูป ไปลงนรกเสียเธอที่รัก
จานตะคอนนะ อาปะ
อ่าไหว้ผูกแขนได้ด้วยยกมือไหว้ด้วย
เหรอ
ต่อไป ปสี่ให้หมดก่อนนะปสี่ให้หมดก่อนนะ
ตีเข้าไปเลิกเลิกเลิกตีคนอื่นแล้วก็เลิกคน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 อื่นแล้วก็ตั้งใจเรียน
เออฟังเวลาน้องบอกให้ฟัง
ไป จะพอกันต่อแถว เดี๋ยวก่อนไป
นะต่อแขนไว้ต่อแขนไว้ต่อแขนไว้ใครผูกแล้วก็ต่อแขนไว้
เออ ไม่เป็น
ยกมือไหว้ก่อน
ไป เข้าไป แล้วก็เข้า
มา
คู่กัน ที่ใครออก
ไป
ขนาดไหนก็พ่อแล้วแหละ
อวยพรให้พี่เขา บอกพี่เขา
มัดเจ็บ
คนนี้นั่งลงก่อนนี่เออนั่งลงนั่งลง
โอ้ยเขายังแข็ง
ไหว้
แล้วจับแขนไง
ต่อไป ต่อแขนไว้ต่อแขนไว้ต่อแขนไว้ต่อใครก็ได้ไม่
พระของจริงนะเนี่ยครูหัวโต
โอ้ยจะมาเน้น
ไม่ขยับ
อันนี้พระของจริงนะเนี่ยอันนี้พระของจริงนะเนี่ย นี่
อย่ามัดเน้นไอ้บอก
พอดีเอาพอดีเอาพอดีทำนี้ พอดี
เอาเอา
เดี๋ยวพอปาร์ตี้จะจบเราผูกคอดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวผมผูกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแบบเอาตายเลย
เดี๋ยว
เออ
อ่า
เอา
เอาอ่ายกมือไหว้
โอ้
คนต่อไป
ดอบดอบ
คนสุดท้ายก่อนทำเล่นทำเล่น ทำเล่น ต่อแขนกันต่อแขนกัน นั่งลงนั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลงไปเออต้องยืนนั่งลงไป
พี่ใครพี่จะอยู่
เอาบอกพี่สิ ขอให้อะไรล่ะ รวยๆขายยาบ้าไม่ได้นะ อ่ามาปสี่หมดยัง อ่าปสามมา พาเพื่อนมา
เอาแล้วไปแซงหน้าเขาได้ไงล่ะ
เอาเพื่อนต่อแขนนั่งลงดีๆต่อแขนอันชันนั่งลงดีๆหันมาต่อแขน
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เรามัดไม่เป็นเราอย่ามัดเลย เรามัดตรงนี้
โอ้ยขับไปแต่
ด้วย
อันชันมัน
ทางโน้น
เจ็บ น้องเหรอเจ็บน้อง
ปสามปสามเลยหนึ่งหนึ่ง อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว นายเต็งหนึ่ง
ครูพูดผิดแล้วครูก็เอาแล้ว
ผิดอะไรน่ะเต็งหนึ่ง
เขาชื่อหนึ่งไหนคนไหนอ๋อเต็งหนึ่งเหรอ
เออ
เต็งหนึ่งกับเต็งหนึ่งมาอยู่ด้วยกัน
ยังอยู่ในช่วงทดลองงานนะถ้ามั่วแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยนะ
แล้วเขาเป็นอะไร จ้า
เออ
ตาย
เอาเร็ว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 จะได้สอบเร็วเร็วเร็วภาษาสอบเสร็จแล้ว
อันนี้นะแต่เกงมา เล่นในมี
อ่ายกมือไหว้พี่ก็ด้วยคนต่อไปปสามหมดยัง
แก้วแก้วโกงตอน เต็งหนึ่งเต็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 งตุ่ม
หน้าแดงทำไมหน้าแดงทำไมหน้าแดง
เต็งตุ่นเต็งหนึ่งผูกแขน
ทำไมหน้าแดง
บอกพี่เขาด้วย
ใส่ไปเลย ไม่ได้
นั่ง
ใส่
ไม่ได้ยินเลย
แคนหนัก เรามาเป็นเพราะว่าเราเห็นแดง
อ่ามาคนต่อไป
ทำไมมือลงมาแล้ว
ไม่ก็สั่นมือเราน่ะสั่นมือน้องไม่ได้สั่น
ไม่ครับมือน้องคงสั่นแล้ว
ไหว้ยก
อธิษฐานอธิษฐาน
มือยก
อธิษฐานอธิษฐาน
อ้าวเร็วเร็วเร็ว
โอ้
เร็วเวลาสอบ
หมู
เรามาเราแค่อธิษฐานแค่คนเดียวแก่ยากเลย
มีกับกล้องมานี่
มือเราสั่น
งานคุณนะ
ยังไงคุยมาตัวไหนของร่างกายได้เราจะมาตกมัน
ยอมยอมยอม
ได้ไหม
ไก่
ไม่ได้ก็นี่เลย
แก้ว
ไหว้พี่เขา
อีกแล้วเหรอ
ไป
โอ๊ย
สาม
ทำไมพี่จะรอด
มัดกันยังไงอ่ะ
เออ
มัดกันแบบ โอ้ยพี่ มาดิเอาไปใครกันใครกัน
เฮ้ยเฮ้ย
มีสองคนไปเองไป
หกโมงเย็นแล้ว
โคตรมืดเลยคู่ขาข้างนอกมันดูไม่ได้เลย
ฮะ
คู่ขาโอ้ยพี่มีสาวเยอะๆ
ฝนตกเหรอ มืดแล้ว
โอ้
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ปิดประตู
ไปเลิกดีนะ
อ่ะเร็ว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 สามแล้ว
เออโหเยอะพี่นิว พี่นิวพี่นิวออกไป
อะไรไม่รู้ไอ้นนท์เรียกบอยออกไป
ไม่ต้องไปนั่งลง
ไม่
นนท์บอกไม่
นนท์เป็นใคร เออนั่งลง
เต็งหนึ่งกับเต็งหนึ่งมาอยู่ด้วยกันเสียงเสียงยังขอให้พี่เต็งหนึ่ง
เหมือนเหนื่อยอะไรเหมือนตื่นเต้นอะไรอ่ะ
อ่ะผูกผูกผูก
เต็งหนึ่งกับเต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งกับเต็งหนึ่งมือจับมือกันเลย
พี่น้องสายพันธุ์
เต็งหนึ่งกับเต็งหนึ่งผูกแขนให้กัน
อันนี้ไม่เจ็บ
ส่งต่อทายาทมือสั่นโอ้ อ่ะโอเคยกมือไหว้พี่เขาด้วย
ยก
อ่าหมดยังภาษาหมดยังนั่งลง
โอ้ผูกยัง
ไม่ได้แล้ว โอ้ถูกแล้ว
มัดได้เกินไป
ทำไมน่ะเรายังไม่เรียนจบเราเรียนจบแล้ว
ครูครับเงินผมหายไปแล้วครับ
ไปเอาหมดปสองมาปสองมา
สอง
ปสองมาเร็ว
อาจารย์ไม่ดีนะ
ก่อนเลย
ขออวยพร
บอกพี่กันด้วย
โอ้โหพี่ตายพี่ชาติหน้าสิบ ชาติ
ไป
เราก็ตุกแก้วบ้าง
up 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 อ่ะที่เหลือนั่งเป็นแถวคราวนี้ที่เหลือนั่งเป็นแถว
ให้นั่งเป็นแถวแล้ว
ที่เหลือนั่งเป็นแถว
ฟรีไม่เสียตังค์แก้ว
มาฟีฟ่าคนสุดท้าย
เจ็บแก้ว
ต่อยหนูรู้ไหมแขนช่างไปแหละอย่า
วันเราตึง
เดี๋ยวก็จะตายอย่ามาบีบ
เลยเลย
ไปแล้วนะยังไม่ทำเลยทำเลยทำได้ดูเชือกก็เป็นเออทำไมเชือกเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันคือมือวิเศษ คือมือวิเศษ
แต่ว่าปัดฉีกหลังจากปัดฉีกไม่ดี หลังจากปัดฉีก
อ่ะทำมา เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับพี่หนึ่งหนึ่งหน่อย ก่อนที่พี่เขาจะไป
ไปจ้า
จากพวกเราไปสู่
สุขติ
ที่ชอบที่ชอบ อ่ะ
ไปอยู่ในโรง
ทั้งหมดยืนทั้งหมดยืนไปพี่หนึ่งไปอยู่ตรงกลางน้องตรงนั้นตากล้องอยู่ไหน
ประเทศชม พี่เห็นไม่ดีเดี๋ยวพี่ไม่
อ่ะปสองนั่งลงปสองนั่งลงปสองนั่งข้างหน้า
ขอให้ไปโดนตัวบอลเยอะๆนะพี่
อย่ามาเลยอย่านะไม่งั้นจะไม่ได้เจอหน้ากันชาติหน้า
อย่าให้ได้ข่าวแล้วว่าเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
เออใช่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 
ไปเอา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 หันหน้ามาหันหน้าไม่เห็นหน้าใคร
มองไม่เห็น เออใครอยู่ข้างหน้า
ยืนยืนเลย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 แล้วก็ย่อตัวลงมา ครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม
มุกบังพี่ แก้วเอ้ย
อ่ะตากล้องมาตากล้องตากล้องมาไปเข้าไปแต่เข้าไปตรงไหนข้างหน้า
ข้างหน้าแหละ
เออคิดคิดยังไงไปอยู่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
เออเอาเอาไหม
เฮ้ยคนอยู่ข้างหน้าสูงๆ
ไม่เห็นใครไม่เห็นใครหนึ่งสองสาม
เนี่ยคุณบังพี่
กูถ่ายด้วยหน่อยเอาตากล้องมือ
เอาเอาเอามีคือต้องไอ้นนท์ครูไปอยู่
อ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
พี่อยากไปอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวทำไมพี่อยากพี่อยาก
มองกล้องมองกล้อง
เหยียบเท้าหนู
เออเหยียบใหม่ไม่ได้เอา
เอา
กดไปหนึ่งสองสามอะไรขึ้นนะครับอย่ามั่วนะครับ ให้เห็นหน้าเลยดิยืดตัวขึ้นเราอ่ะเออ เอากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยข้างหน้าย่อลงข้างหน้าย่อลงฟ้าหยาย่อลงย่อลงอีกปอสองนั่งลงเลย
ย่อลงย่อลงย่อลงนั่งลงเลย
เออ เออหนึ่งสองสาม
ไปนั่งลง
เราสู่เหมือนคุณ
เอากดไลค์มาเตอหันมาทางพี่เต็งหนึ่งหน่อย
กู
เอาตะกล้องกดไป
เออ
เอาเอามาหันมาหันมาอยากทำอะไรเอาเอาโอเคอ่าโอเคพอไปนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ลังคู่
นั่งลง
ลังคู่มีคนสบายใจ โดนทำร้ายจิตใจบ่อย
เออ
หูแตก เออปวด โอ้ยไม่ตากเอ๊ะ
นั่งลง
คุณหมดหน้าที่แล้วค่ะ
พี่แก้ว
เอามาแค่นี้แหละ
จะไล่เลยเหรอไล่เลยเหรอ
ไม่ได้ นี่แต่หนูแขนหนูช้ำหมดเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้พวกเรากลับไปสอบนะครับอ่า
ขอให้ตั้งใจสอบ
ฟัง ปาร์ตี้ นะเป็นแก้ว เดี๋ยวเอาสักร้อยหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมีเล่นดนตรีงานเกษียณเอ้ย ไม่ใช่งานปัจฉิมกับ งานปัจฉิมพี่เขาที่ห้องประชุมโน้นวันศุกร์ นะครับวันศุกร์เพราะฉะนั้น
ใส่เสื้ออะไรมาคะ
ศุกร์นี้แหละ
ครูคะใส่เสื้ออะไรมาคะ
ชุดนักเรียนเอาชุดนักเรียนนี่แหละ ส่งพี่เขาครั้งสุดท้าย
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะจ๊ะ
เห็นกันอยู่หลัดๆมีพบต้องมีจาก
เพลงพอ
อ่ะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นฟัง ฟัง พรุ่งนี้นัดซ้อมหน่อยนะตอนเที่ยงนะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนัดซ้อมหน่อยนะสอบเสร็จแล้ว นะครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้สอบเสร็จแล้ว
กินหมูกระทะค่ะ กินกินเช้าไม่ได้ค่ะ
อ่าตอนเที่ยงกินหมูอ่าโอเคงั้นวันนัดวันพฤหัส
ไม่
พฤหัส
ไม่อยู่
พฤหัสเที่ยงนะ
หนูไม่อยู่ปสองครูคะ
อ่าเราไม่มาเดี๋ยวครูจะนัดพิเศษ เดี๋ยวครูจะแจ้งไปทางไลน์ไลน์กลุ่มผักอีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายให้พี่ตรงหนึ่งให้พี่เต็งหนึ่งบอกทำความเคารพเสียงดังฟังชัดและพวกเราก็ทำความเคารพพร้อมกัน ให้โอกาสพี่เขาครั้งสุดท้าย นะครับอ่า
นั่งทำไมอ่ะ
เคารพสวัสดีครับ
อ่าพูดพูดดังๆชัด
เอาก็พูดสิ โอ้ยหูทำไมนั่นน่ะตั้งใจทำเลยทำความขอบคุณ
นักเรียนทั้งหมดทำความขอบคุณ
พอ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 ไปดูคอนเสิร์ตซะหน่อย อ้าวปสองยืนก่อนปสอง ไปไปสอบ
สอบยังไม่เสร็จเลยนะ
ปสามยืน
ต่อไปสุขุมวิทสอบเสร็จแล้วค่ะทีวี
ไปสอบปสี่ยืน แต่นี่ปสามเข้าไปตั้งนานแล้วยังไม่ไป อ้าวไปยืนไปไปสอบ ไม่ปิดไลฟ์
เอาไลฟ์ด้วยเหรอ
อ่านแล้วนะผมไม่เอา
เอ้า เอ้าโอ้ผมติดโอ้ย เอ้ากดบ่ได้ ไปก่อนนะคะคุณ
อย่างน้อยก็ดีกว่า